สวัสดีจ้า บ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลเด้อจ้า ป้าแอ๋วจ้า เว้าคุยให้พี่น้องฟัง อั่น คลิปนี้สิมาเว้ามาคุยสู่พี่น้องฟังในเรื่องการเลี้ยงหมูในแบบของป้าแอ๋วเนาะจ้า อั่น คลิปนี้สิเว้าละเอียดแหน่จักหน่อย ยาวแหน่จักหน่อยเนาะจ้า ไอ้ เว้าถึงวิธีการเลี้ยงหมูทุกขั้นตอนสู่พี่น้องฟัง เพื่อพี่น้องผู้เลี้ยงหมูนำกัน อยากเอาไปปรับไปใช้ในการเลี้ยงหมูของเจ้าของเนาะจ้า กับไอ้พี่น้องผู้กำลังศึกษา อ่า แนวทางการเลี้ยงหมู อ่า ผู้สิเลี้ยงหมูมือใหม่เนาะจ้า เบิ่งไว้ไว้เป็นแนวทางเนาะจ้า เพื่อเอาไปปรับใช้ในการสิเลี้ยงหมูของเจ้าของจ้า ก่อนสิเว้าถึงวิธีการเลี้ยงหมูสู่กันฟังเนาะจ้า ก็อย่าลืมเด้อจ้า อ่า กดติดตามบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลของป้าแอ๋วไว้แหน่ เพื่อสิได้อัปเดตคลิปใหม่ๆนำกันไปเรื่อยๆเนาะจ้า อั่น ขอบคุณหลายๆสำหรับการกดติดตามจ้า การเลี้ยงหมูป่าลูกผสมเนาะจ้าของป้าแอ๋วนี่ก็ปีนี้ย่างเข้าปีที่สี่แล้วเนาะจ้า เลี้ยงหมูป่าลูกผสมมานี่ก็สร้างรายได้พอได้อยู่ได้กินจ้าพี่น้อง อั่น ก็เลยอยากมาเฮ็ดคลิป อ่า เว้าถึงวิธีการเลี้ยงหมูตั้งแต่ อ่า ระยะแรกเกิด รุ่นหย่านมเนาะจ้า ระยะเพิ่น อ่า ผสมพันธุ์ ตั้งท้อง คลอดลูกเนาะจ้า อ่า การดูแลการให้อาหารเนาะจ้า เว้าสู่พี่น้องฟัง เพื่อเอาไปปรับใช้ในการเลี้ยงหมูของเจ้าของ พี่น้องผู้ติดตามก็ดีหรือว่าผู้สนใจเข้ามาติดตามใหม่ใหม่เนาะจ้า เริ่มต้นเลี้ยงหมูใหม่ใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง เวลาหารำบ่ได้แต่กี้ป้าแอ๋วบ่ทันมีโรงสีเนาะจ้ะ อั่น ก็ใช้วิธี อั่น ต้มข้าวเนาะจ้ะพี่น้อง ต้มข้าวแล้วก็ผสมกับอาหารเม็ดแช่เหลว อั่น โปรตีนไม่น้อยกว่าสิบสองเปอร์เซ็นต์น่ะ มันถูกแหน่กระสอบละสามร้อยกว่าบาทเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ใส่กับต้นกล้วยสับจ้ะพี่น้อง ต้นกล้วยน้ำว้าเอามาสับ อั่น อั่น เอามาผสมให้หมูกินเนาะจ้ะ มันหารำบ่ได้ หาซื้อไสก็บ่ได้ จั่งแม่นมันอึด ช่วงมันอึดมันก็อึดอึดรำก็ดี หาขี่รถเลาะหาตั้งหลายโรงสีก็บ่ได้รำเนาะจ้ะพี่น้อง จั่งว่าป้าแอ๋วนั่นได้ซื้อโรงสี เพราะว่าหมูหลายแล้วเวลาหารำนี่ก็บ่มีรำให้หมูกินนี่มันลำบากอีหลีจ้ะพี่น้อง อั่น ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ เวลาหารำบ่ได้เนาะจ้ะ บัดนี้คันเป็นหมูน้อยนี่ป้าแอ๋วก็ใช้ผักเลยจ้ะ ต้ม ต้มผักบุ้งแหน่ ต้มผักกะหล่ำแหน่เนาะจ้ะ เอามาต้มให้มันเปื่อยเปื่อย แล้วก็มาต้มใส่กันกับ แล้วก็เอาข้าวต้มนั่นล่ะคลุกใส่กันแหน่กับอาหารเม็ดแช่เหลวนั่นล่ะ คลุกให้หมูน้อยกิน ช่วงมันหารำบ่ได้พี่น้อง ยามมันอึดมันก็อึดอีหลี มันลำบากแท้ถ้าบ่มีรำนี่สำหรับคนเลี้ยงหมูจ้ะพี่น้อง จั่งว่าป้าแอ๋วหั้นได้ซื้อโรงสี เพราะว่าเลี้ยงหมูหลาย การหารำบ่ได้นี่เป็นปัญหาแรงสำหรับการเลี้ยงหมูพี่น้อง เว้าในเรื่องของอาหารที่ให้หมูกินในฟาร์มเนาะจ้ะ ของบ้านสวนฟาร์มหมู หลักๆเลยก็สิคือสิเป็นอ่า รำเนาะจ้ะพี่น้อง รำกับอาหารเม็ดเนาะจ้ะ อาหารเม็ดแช่เหลว หลักๆเลยที่เอาให้หมูในฟาร์มกินเนาะจ้ะ บางทีก็จะอาจมีต้นกล้วยของกล้วยน้ำว้าเนาะจ้ะพี่น้องเอามาสับ ถ้ามื้อใดได้ไปหาหรือว่ามันมีก็จะลดอ่า รำปริมาณรำลงเนาะจ้ะ หรือว่าไอ้อาหารพวกเป็นพืชผักใบเขียวเนาะจ้ะ เป็นเอ่อผักกระถิน ใบตองกล้วยของกล้วยน้ำว้าเนาะจ้ะพี่น้อง หรือว่าหัวปี เอามาให้สำหรับพวกแม่ลูกอ่อนกินเนาะจ้ะหัวปีนั่น แล้วก็ไอ้อ่าใบผักกระเฉดเนาะจ้ะ ใบผักบุ้ง นี่ล่ะอาหารที่ว่าเอาให้หมูกินอยู่นี่ บางทีก็มียอดมันสำปะหลังแหน่ โดนโดนได้กินเทื่อเนาะจ้ะ บ่ได้ให้กินเป็นประจำ อ่าถ้ามีก็ให้กิน อ่าหลักๆแล้วสิได้กินไอ้บ่อยที่สุดก็คือใบตองกล้วยของกล้วยน้ำว้าเนาะจ้ะ แล้วก็ต้นกล้วยน้ำว้าเนาะจ้ะที่สิได้กินดู๋อยู่นี่ เพราะว่าของป้าแอ๋วนั่นปลูกไว้นำหัวไร่ปลายนาก็พอได้อ่าตัดมาให้หมูกินอยู่เนาะจ้ะ กับอ่าผักกระถินเนาะจ้ะ ปลูกไว้นำรั้วก็พอได้เก็บมาให้หมูกินจ้ะ อันนี้ล่ะคืออาหารหลักๆที่ป้าแอ๋วใช้เลี้ยงหมูอยู่ในฟาร์มเนาะจ้ะ อันช่วงที่เป็นพวกหั้นพืชผักใบเขียวนี่ป้าแอ๋วจะให้เพิ่นกินช่วงเที่ยงเนาะจ้ะ หามาให้เพิ่นกินยามเที่ยง เวลาอั่นให้น้ำเพิ่นแล้วอาบน้ำให้เพิ่นแล้วเนาะจ้ะ ยามเที่ยงป้าแอ๋วก็จะให้กินใบตองกล้วยแหน่ ใบผักกระถินแหน่ แล้วแต่มื้อใดได้ไปหาเนาะจ้ะ มื้อใดหาได้ก็ได้กิน บ่ บ่ได้กินทุกมื้อดอกพี่น้อง เอาแต่เป็นว่ามื้อใดหาได้ก็ได้กินเนาะจ้ะ แต่ว่าจะให้เพิ่นกินช่วงเที่ยง อ่าตอนอาหารนี่ป้าแอ๋วก็จะให้กินอ่ายามเช้ายามแลงเนาะจ้ะ เวลาสามโมงเช้า แล้วก็เวลาสี่โมงแลงจ้ะ เวลาให้อาหารหมูอยู่นี่ ยามเที่ยงก็จะให้กินน้ำ เพราะว่าอยู่นี่ป้าแอ๋วเลี้ยงใช้น้ำแบบตักให้กินเนาะจ้ะ บ่ได้ให้กินแบบหัวดูดหัวก๊อกนะจ้ะ อ่าให้ให้กินแบบตักให้กินคือเราเลี้ยงงัวนี่ล่ะ ป้าแอ๋วจะให้กินเพิ่นกินอ่ายามเช้ายามแลง แล้วก็ยามเที่ยงเนาะจ้ะ อ่าให้หมูกินอยู่ให้กินสามเวลาจ้ะน้ำ มาเริ่มต้นเว้าถึงลูกหมูแรกเกิดก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ซึ่งเป็นอ่าระยะที่ต้องดูแลเพิ่นเป็นพิเศษเนาะจ้ะ สำหรับบ้านสวนฟาร์มหมูของป้าแอ๋วเนาะจ้ะ ลูกหมูแรกเกิดนี่คลอดมาใหม่ใหม่นี่ป้าแอ๋วสิมีการอ่าทำคลอดเนาะจ้ะ ทำคลอดแยกลูกเพิ่นออกมาจากแม่เพิ่นซะก่อนเนาะจ้ะ จนกว่าเพิ่นสิคลอดเบิดซุโตซะก่อน ป้าแอ๋วจั่งสิเอาคืนไปให้แม่เพิ่น ก่อนสิคืนไปให้แม่เพิ่นกินนมแม่เพิ่นนี่ป้าแอ๋วจะมีการใช้ยากรอกปากเนาะจ้ะ ยากรอกปากฆ่าเชื้ออ่าให้ลูกหมูก่อนสิเอาลงไปกินนมนำแม่เพิ่นเนาะจ้ะ หาซื้อได้ตามร้านอ่าสัตวแพทย์ร้านขายยาของหมูนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ยากรอกปากลูกหมูสำหรับฆ่าเชื้อเนาะจ้ะ อ่าให้เพิ่นเอากรอกปากไอ้บีบเป็นหัวปั๊มเนาะจ้ะพี่น้อง บีบใส่ปากหมูหั้นหยดหนึ่งจั่งซี้นะจ้ะ ลูกหมูนั่น เราก็เอาลงไปให้เพิ่นกินนมแม่เพิ่นบาดนี้ อ่ ต่อช่วงระยะเอาลงไปกินนมในมื้อแรกนี่ต้องคอยเฝ้านะจ้ะป้าแอ๋วนั่นต้องอยู่เฝ้าคอกหมูนี่อยู่ประมาณ เอ่อ หนึ่งถึงสองวันนะจ๊ะอยู่กับหมูเลย กลางคืนก็มานอนเฝ้าเพราะว่าย้านแม่เพิ่นทับเนาะจ้ะจั่งมาคอยเบิ่งเวลาแม่เพิ่นลุก อั่นย้านเพิ่นไอ้ทับลูกยามเพิ่นนอนลงแล้วเพิ่นสิทับลูกเนาะจ้ะ ตอนเอาลงให้กินนมใหม่ใหม่นี่ก็ต้องคอยเฝ้าเนาะจ้ะเพราะว่าลูกหมูนี่แรกเกิดนี่สิบ่ทันจักเต้านมเจ้าของ ก็สิมีการแย่งเต้านมกันกัดกันแหน่เพราะว่าบ่ทันรู้จักเต้าเจ้าของคันกัดไปถูกเต้านมแม่แหน่แม่ก็อยากลุกเนาะจ้ะก็ต้องคอยคอยเข้าไปนั่งเฝ้าเบิ่งเดะป้าแอ๋วนั่น อั่นถ้ามันกัดกันแหน่ก็ต้องดึงมันออกบ่ให้มันไปกัดถูกเต้านมแม่มันเพราะซั้นแม่มันสิลุกเนาะจ้ะ บัดนี้พอลูกหมูนั่น ไอ้รู้จักเต้านมแล้วก็จะปล่อยได้เนาะจ้ะพี่น้อง ลูกหมูแรกเกิดนี่หนึ่งถึงสองสามวันแรกนี่สายตาเพิ่นสิบ่ทันดีเนาะจ้ะพี่น้อง การเคลื่อนไหวก็สิบ่ทันคล่องแคล่วบ่ทันบ่ทันรู้จักหลบหลีกแม่เวลาแม่ย่างแม่เดินเนาะจ้ะหรือว่าแม่นอนลงเนาะจ้ะ พอจากประมาณจักสี่มื้อห้ามื้อไปแล้วก็เริ่มคล่องแคล่วแล้วทีนี้พี่น้องเก่งละสายตาก็ดีละแล้วก็รู้จักเต้านมเจ้าของแล้วเพราะว่าลูกนม ลูกหมูนี่ เว้าผิดเว้าถูกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าลูกหมูนี่หั้นเวลามันกินนมแม่มันแล้วนี่เนาะจ้ะพี่น้องมันจะรู้จักเต้าเจ้าของจ้ะมันบ่สิบ่มีการหลงเต้ากันเลย มันเคยกินเต้าใดมันสิกินเต้านั้นเนาะจ้ะพี่น้องก็สิบ่มีการกัดกันแย่งเต้านมกันอีกเนาะจ้ะ อั่นสิกินมีสิบสองตัวก็นมสิบสองเต้าก็อยู่ของไผของมันเลยจ้ะบ่มีการแย่งกันเนาะจ้ะ บัดนี้พอเพิ่นอายุได้สิบมื้อถึงสิบห้ามื้อเนาะจ้ะพี่พี่น้องป้าแอ๋วก็สิมีการอ่าฉีดวัคซีนธาตุเหล็กให้ลูกหมูเนาะจ้ะเพื่อป้องกันลูกหมูเป็นโรคโลหิตจางเนาะจ้ะสร้างภูมิต้านทานให้โรคให้ลูกหมูเนาะจ้ะฉีดอั่นวัคซีนธาตุเหล็กให้ลูกหมู อายุเพิ่นได้สิบถึงยี่สิบวันเนาะจ้ะฉีดได้ฉีดยามมื้อเช้าแต่เช้าเด้อจ้ะพี่น้องบ่ให้เกินแปดโมงเช้าจ้ะอยู่นี่ป้าแอ๋วฉีดวัคซีนให้ลูกหมูให้ฉีดแต่เช้าจ้ะ พอพอทีนี้พอลูกหมูนั่นอายุได้จักประมาณยี่สิบมื้อเนาะจ้ะพี่น้องก็เริ่มให้เพิ่นฝึกกินอาหารเนาะจ้ะเริ่มต้นก็จากฝึกกินนำแม่เพิ่นนี่ล่ะบางทีเราก็เอาต้นกล้วยใส่แหน่ผักกฐินใส่แหน่เพิ่นก็เริ่มหัดกินนำแม่เพิ่นเพราะแม่เพิ่นพากินกับอาหารที่เราไอ้ผสมใส่รำนั่นล่ะอาหารเม็ดแช่เหลวแล้วก็ใส่รำนั่นให้ฝึกให้เพิ่นกินบัดนี้ในส่วนบ้านสวนฟาร์มหมูของป้าแอ๋วนี่ก็คือลูกหมูไอ้ระยะช่วงนี้หั้นป้าแอ๋วจะปล่อยออกเพิ่นมาออกมาแล่นเล่นข้างนอกเนาะจ้ะ ก็คือจะให้เพิ่นกินอาหารอยู่ข้างนอกเรียกเพิ่นออกมาแล้วจะเอิ้นเพิ่นออกมาเคาะกะละมังแป้งแป้งแป้งเอิ้นเพิ่นจุ๊ดจิ๊ดจุ๊ดจิ๊ดเพิ่นก็สิออกมาเนาะจ้ะพี่น้องป้าแอ๋วเพิ่นสิใช้แต่อั่นอาหารเม็ดแช่เหลวอย่างเดียวเนาะจ้ะฝึกหัดให้เพิ่นกินเอิ้นเพิ่นออกมากินข้างนอก อั่นกินเล็กกินน้อยก็ช่างเพิ่นแต่ว่าป้าแอ๋วให้เพิ่นกินอั่นมื้อละสามเทื่อเนาะจ้ะผสมมาบ่หลายดอกพี่น้องผสมมาน้อยน้อยพอลองให้เพิ่นกินเบิ่งให้เพิ่นฝึกกินให้เพิ่นรู้จักรสอาหารนั่นนะจ้ะเพราะว่าไอ้เพราะว่าน้ำนมแม่เพิ่นนี่พอลูกหมูอายุได้เดือนหนึ่งนี่น้ำนมแม่เพิ่นนี่ก็สิเริ่มเบิดสารอาหารแล้วจ้ะพี่น้อง เริ่มเบิดสารอาหารแล้วเราก็ต้องให้ลูกหมูกินอาหารเป็นเนาะจ้ะเพราะว่าพอหลังจากที่เพิ่นหย่านมแล้วนี่เพิ่นก็สิกินอาหารเก่งเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้พอเพิ่นอายุได้ประมาณเดือนกว่าๆเนาะจ้ะเดือนสิบมื้อป้าแอ๋วก็สิถ่ายพยาธิให้เพิ่นเนาะจ้ะแยกออกมาจากแม่เพิ่นเอามาใส่คอกไว้ต่างหาก อ่าเอายาพยาธิผสมกับอาหารเม็ดแช่เหลวกับรำเนาะจ้ะให้ลูกหมูกิน ก่อนสิลูกค้าสิมารับเนาะจ้ะของป้าแอ๋วนี่ลูกหมูรุ่นหย่านมนี่ถ่ายพยาธิแล้วลูกจั่งให้ลูกค้ามารับเอาเนาะจ้ะ บัดนี้อาหารเม็ดนะจ๊ะพี่น้องอาหารเม็ดที่เราสิเอามาแช่เหลวให้ลูกหมูกินรุ่นหย่านมนะจ๊ะอ่าหาซื้อได้ตามร้านค้าที่เขาขายอาหารหมูนะจ๊ะอันใส่สูตรนะจ๊ะโปรตีนไม่น้อยกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะป้าแอ๋วใส่อยู่นี่สำหรับลูกหมูรุ่นหย่านมเพื่อพี่น้องไปหาซื้อมาให้ลูกหมูกินเนาะจ๊ะอ่าโปรตีนไม่น้อยกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์จ้า ใส่อาหารเม็ดสูตรนี่หั้นผสมกับรำเนาะจ้ะถ้ามีต้นกล้วยสับก็ก็อ่าสับต้นกล้วยให้ผสมกับรำกับอ่าอาหารเม็ดแช่เหลวให้เพิ่นกินก็ได้จ้ะเพื่อว่าเราสิได้ลดต้นทุนในการซื้อรำเนาะจ้ะถ้าเรามีต้นกล้วยสับนี่เราก็บ่ได้ใช้รำหลายเนาะจ้ะถ้าบ่มีต้นกล้วยสับนี่ก็ต้องใช้รำหลายเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้เราก็สิเลี้ยงลูกหมูด้วยอาหารเม็ดอ่าสูตรโปรตีนไม่น้อยกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์นี่ไปจนถึงอายุเพิ่นได้ประมาณสามเดือนเนาะจ้ะพี่น้องของป้าแอ๋วเดะนี่อ่าพอไอ้ พอไอ้อายุขึ้นเดือนที่สี่เดือนที่ห้าป้าแอ๋วก็จะเปลี่ยนสูตรอาหารเป็นโปรตีนไม่น้อยกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์เนาะจ้ะเพราะว่าราคามันสิถูกลงเนาะบัดนี้เนาะลูกหมูเพิ่นก็เริ่มใหญ่แล้วเราก็ลดโปรตีนเพิ่นลงเนาะจ้ะพี่น้องก็สิเลี้ยงสูตรนี้ไปจนฮอดพู้นล่ะอ่าเพิ่นพร้อมผสมพันธุ์พู้นล่ะจ้ะพี่น้องบัดนี้ลูกหมูนั่นถ้าพี่น้องซื้อรุ่นหย่านมไปเลี้ยงเนาะจ้ะอ่าอายุที่พร้อมผสมพันธุ์นั่นก็คืออ่าสำหรับหมูแม่พันธุ์เนาะจ้ะก็คือ อ่าอายุเจ็ดถึงแปดเดือนเนาะจ้ะพี่น้องถึงจะพร้อมผสมพันธุ์ได้เนาะจ้ะเป็นวัยที่เจริญพันธุ์แล้วก็พร้อมผสมพันธุ์ตั้งท้องคลอดลูกนี่จะบ่มีปัญหาเนาะจ้ะถ้าผสมพันธุ์ก่อนวัยอันสมควรเนาะจ้ะสิมีปัญหาตอนคลอดลูกเนาะจ้ะพี่น้องถ้าเพิ่นผสมพันธุ์อ่าตั้งแต่อายุสี่เดือนห้าเดือนจั่งซี้เนาะจ้ะบัดนี้เวลาคลอดลูกเพิ่นสิมีปัญหาเพราะว่าช่องคลอดเพิ่นยังน้อยอยู่ก็จะเป็นการว่าคลอดลูก อั่นออกบ่ได้ลูกตายในท้องจั่งซี้เนาะจ้ะเพราะว่าช่องคลอดบ่ขยายบ่เต็มที่เนาะจ้ะอ่าก็เป็นบ่เป็นบ่เป็นผลดีกับแม่หมูแล้วก็ลูกหมูเนาะจ้ะจั่งซั้นก็ต้องรอให้เพิ่นอายุได้เจ็ดถึงแปดเดือนจั่งค่อยผสมพันธุ์เนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้มาเว้าถึงระยะไอ้พร้อมผสมพันธุ์เนาะจ้ะพี่น้องอายุเจ็ดถึงแปดเดือนของแม่พันธุ์เนาะจ้ะเพิ่นสิมีอาการจั่งใดให้เราสังเกตเนาะจ้ะเวลาเพิ่นพร้อมผสมพันธุ์ก็คืออาการของเพิ่นน่ะจ้ะพี่น้องอวัยวะเพศเพิ่นก็สิบวมแดงจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องมีอาการหงุดหงิดกินอาหารน้อยลงเนาะจ้ะเดินวนไปรอบๆคอกเนาะจ้ะกัดไม้แหน่ร้องแหน่เนาะจ้ะกิริยาของเพิ่นบางบางตัวก็สิมีการซึมๆแหน่อั่นบ่ค่อยกินอาหารคือหมูบ่สบายเนาะจ้ะบัดนี้ก็สิมีการร้องการเดินวนไปรอบๆคอกเนาะจ้ะหงุดหงิดเวลาเพิ่นมีอาการติดสัดหรือว่าพี่น้องอยากสิลองเทสเบิ่งโดยการกดหลังเพิ่นก็ได้จ้ะพี่น้องเอามือเรานี่กดข้างหลังเพิ่นเพิ่นก็สิเฮ็ดหลังเพิ่นโก่งๆขึ้นจักหน่อยเนาะจ้ะ อ่า แล้วก็ยืนนิ่งๆนะจ้ะ อาการเพิ่นพร้อมผสมพันธุ์เนาะจ้ะ พี่น้องก็ปล่อยพ่อพันธุ์เข้าหาได้เลยจ้ะ อายุ เจ็ดถึงแปด เดือนเนาะจ้ะ พร้อมผสมพันธุ์สังเกตอาการเพิ่น อ่า ระยะเวลาที่เพิ่นสิเป็นสัดเนาะจ้ะพี่น้องติดสัดนี่ก็คือทุกๆยี่สิบเอ็ดวันเนาะจ้ะ เพิ่นจะขึ้นเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะ ยี่สิบเอ็ดวันนะนะรอบของเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้เวลาเพิ่นมีอาการอยู่นี่ก็ประมาณ สี่ถึงห้า วันเนาะจ้ะ อาการที่เพิ่น อ่า มีอาการติดสัดที่เราปล่อยไว้นำพ่อพันธุ์นี่เราปล่อยไว้นำเพิ่น ปล่อยเพิ่นอยู่นำกันเลยนี่ สี่ถึงห้า วันเนาะจ้ะพี่น้อง อาการของเพิ่นน่ะเพิ่นก็จะเบิดอาการไปเนาะจ้ะ บัดนี้ อั่น พอผสมพันธุ์ติดเนาะจ้ะพี่น้อง ระยะตั้งท้องก็คือ อายุครรภ์ของ ของแม่หมูนี่ก็คือประมาณ สามเดือนกว่าๆเนาะจ้ะ คือหนึ่งร้อยสิบห้าวันเนาะจ้ะ เพิ่นจั่งสิคลอดเนาะจ้ะ เพิ่นอุ้มท้องอยู่สามเดือนกว่าๆเนาะจ้ะ ช่วงระยะนี้เราก็ดูแลเพิ่นเรื่องอาหารการกินเป็นพิเศษแหน่เนาะจ้ะพี่น้อง อ่า หนึ่งถึงสองเดือนนี่ก็จะกินอาหาร อ่า ปกติแหน่จ้ะ ให้ปกติ พอเข้าเดือนที่สองย่างเดือนที่สามจนจะถึงตอนคลอดเนาะจ้ะพี่น้อง จะเพิ่มปริมาณอาหารให้เพิ่นกินหลายขึ้นเนาะจ้ะ เพราะว่าลูกเพิ่น อ่า ละ ถ้าลูกหลายตัวเพิ่นก็กินนำแม่เพิ่นหลายเนาะจ้ะ แย่งแคลเซียม แย่งสารอาหารไปนำแม่เพิ่น เราก็ให้เพิ่นกินอาหาร เพิ่มปริมาณอาหารหลายขึ้นเนาะจ้ะ อั่น เพื่อที่เพิ่นสิได้ไปผลิตน้ำนมให้ลูกเพิ่นเนาะจ้ะ สำหรับบ้านสวนฟาร์มหมูเนาะจ้ะพี่น้อง อ่า ที่ให้กินไอ้โปรตีนไม่น้อยกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่อาหารเม็ดผสมกับรำนี่ ป้าแอ๋วจะให้เพิ่นกินมาถึงช่วงที่เพิ่นอายุครรภ์เพิ่นได้สองเดือนเนาะจ้ะพี่น้อง พอเพิ่นย่างเดือนที่สามแล้วจนถึงเพิ่นสิคลอดเนาะจ้ะ ป้าแอ๋วจะมาเปลี่ยนใส่สูตรเดียวกับลูกหมูรุ่นหย่านมเนาะจ้ะ ใส่โปรตีนหลายแหน่บาดนี้ โปรตีนไม่น้อยกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะจ้ะ ของป้าแอ๋วให้กินอยู่นี่ อ่า ผสมกับรำให้แม่หมูกินเนาะจ้ะ ช่วงระยะเพิ่นตั้งครรภ์เนาะจ้ะ จนกระทั่งเพิ่นคลอดลูกเลยจ้ะบาดนี้ เอ่อ ในส่วนไอ้ ไอ้วิธีดูแลแม่หมูหลังคลอดเนาะจ้ะของป้าแอ๋วนี่ พอแม่หมูเพิ่นคลอดออกมาแล้วนี่ ป้าแอ๋วจะให้เพิ่นกินยาไอ้แก้อักเสบเนาะจ้ะ หรือว่ายาฮีโรไมซินก็ได้เนาะจ้ะ ยาแก้อักเสบแคปซูลเม็ดดำแดงเนาะจ้ะ ซื้อตามร้านขายยาเนาะ มาให้แม่หมูเพิ่นกิน อั่น เพื่อรักษา อ่า การอักเสบของมดลูกเพิ่นข้างในเนาะจ้ะ แล้วก็หมูน้อยได้กินนมนำนี่ก็สิให้ อั่น สายสะดือที่เราตัดนี่ดีเร็วบ่อักเสบแล้วก็โลนไวเนาะจ้ะพี่น้อง อั่น ผสมอาหารให้แม่หมูกินเนาะจ้ะ อ่า ตอนเช้าวันละหนึ่งครั้งเนาะจ้ะ กินตอนเช้าคือ คือตอนแลงก็ได้นะจ้ะ คือวันละหนึ่งครั้ง อ่า ครั้งละสองเม็ดเนาะจ้ะ อั่น แกะเอาตั้งแต่ไอ้ ไอ้ผงข้างในมันนะจ้ะ เพราะว่ายามันเป็นแคปซูลเนาะ แกะเอาผงข้างในน่ะผสมกับไอ้รำที่เราผสมอาหารเม็ดแช่เหลวเนาะจ้ะ ผสมกับยาฮีโรไมซินก็ได้ หรือว่าเอาไอ้ยาแก้อักเสบแคปซูลเม็ดดำแดงแก้อักเสบเนาะจ้ะ อยู่นี่ป้าแอ๋วให้กิน ให้เพิ่นกินไอ้หนึ่งถึงสามวันแรกหลังคลอดเท่านั้นนะจ้ะพี่น้อง กินติดต่อกันอยู่สามวันกับ กะ กะเซาบ่ได้ให้เพิ่นกินนะจ้ะ เพื่อรักษาไอ้มดลูกเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง การดูแลของป้าแอ๋วนะจ้ะ แม่หมูหลังคลอดจ้ะ สำหรับอาหารเนาะจ้ะพี่น้อง อาหารอั่นให้แม่หมูหลังคลอดเนาะจ้ะ อยู่บ้านสวนฟาร์มหมูนี่ป้าแอ๋วก็จะให้กิน อั่น อาหารอั่นรำผสมกับอาหารเม็ดแช่เหลว โปรตีนไม่น้อยกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะจ้ะ ให้แม่หมูอั่น อ่า หลังคลอดกินเนาะจ้ะ แม่หมูแม่ลูกอ่อนนั่นนะ อั่น ให้เพิ่นกินอาหารดู๋แหน่เนาะจ้ะช่วงนี้ เพราะว่าเพิ่นผลิตน้ำนมให้ลูกเพิ่นกิน อั่น ของป้าแอ๋วนี่ป้าแอ๋วจะให้เพิ่นกินสามเวลาเลยจ้ะ แม่หมูอั่นแม่ลูกอ่อนของป้าแอ๋วนี่ ให้เพิ่นกินสามเวลาเลย กินเช้า กินเที่ยง กินแลงเลยจ้ะ เพราะว่าเพิ่นนั่นใช้พลังงานหลายเนาะจ้ะ ผลิตน้ำนมให้ลูกกิน อั่น แม่นแท้แม่ใดลูกดกดกเนาะจ้ะ ลูกสิบสามสิบสี่ตัวนี่ เพิ่นแฮ่งหิวดู๋เนาะจ้ะพี่น้อง กินอาหารบ่อย หิวน้ำหิวอาหารดู๋เนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงลูกเพิ่นหลายโต ก็เลยต้องให้กินอาหารหลายเทื่อเนาะจ้ะ เพื่อบำรุงน้ำนมเพิ่นนำ ลูกหมูก็สิได้แข็งแรง มีน้ำนมเพียงพอให้ลูกกินเนาะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง นำวิธีการเลี้ยงหมูแต่ละขั้นตอนของบ้านสวนฟาร์มหมูที่ป้าแอ๋วเฮ็ดมาเข้าปีที่สี่แล้ว มาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะจ้ะ อั่น แต่ว่าการเลี้ยงหมูนี่ แต่ละคนแต่ละฟาร์มเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิมีวิธีการเลี้ยงบ่คือกันเนาะจ้ะ การให้อาหาร ความเป็นอยู่ การดูแลเนาะจ้ะ อาจจะบ่คือกัน แต่ว่าที่เว้าสู่พี่น้องฟังนี่มันคือในส่วนที่ป้าแอ๋ว อั่น ใช้เลี้ยงหมูของป้าแอ๋วเนาะจ้ะ แต่ว่าเฮ็ดคลิปออกมาก็เพื่อว่าพี่น้องผู้เลี้ยงหมูนำกันอยากจะเอาไปปรับ อ่า นำไปใช้ในการเลี้ยงหมูของเจ้าของเนาะจ้ะ อั่น เพื่อสิมีประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังศึกษาการเลี้ยงหมู หรือว่าเริ่มต้นสิเลี้ยงหมูใหม่เนาะจ้ะ ก็เลยเฮ็ดคลิปนี้ลงให้พี่น้องเบิ่ง คันมีปัญหาสงสัยจั่งใดก็ทักมาเว้ามาคุยกันกับป้าแอ๋วได้จ้า เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกสอง หนึ่งเก้าแปด สองสี่สองห้า จ้ะ บ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลเด้อจ้า เฟซบุ๊กจ้า อั่น ชื่อว่า อั่น ฟาร์มหมูดำสวนลุงทนจ้า เฟซบุ๊กของป้าแอ๋วเนาะจ้า อ่า เข้าไปติดตาม เข้าไปเบิ่ง ไปอัปเดต อ่า หรือว่าส่งข้อความมาคุยกันได้จ้า อั่น จั่งใดก็คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้า ถูกใจคลิป กดไลก์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ป้าแอ๋วคนทำคลิป ก็สิได้เฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่ง ในคลิปหน้าสิมีเรื่องหยังมาเว้ามาคุยสู่กันฟังอีก อั่น ขอบคุณหลายหลายเด้อจ้าสำหรับการกดติดตาม ขอบคุณหลายหลายสำหรับพี่น้องที่ติดตามเบิ่งคลิปนำกันมาตลอดจ้า สวัสดีจ้า